โอ้ยนึกว่าย้ายไปอยู่เมืองนอกแล้ว
โอ้ไม่เจอนานมากเลยอ่ะ
นะกี่เดือนละ
โอ้โหสี่ห้าเดือนแล้วไม่ได้เข้าฉากด้วยกันอะ
ห้าเดือนสี่ห้า
แต่คุยกันแต่
มันมีที่พี่ที่ที่พี่จะมาวันนั้น
เดือน
แล้วมันอะไรเรื่องตรวจอะไรอ่ะก็เลยไม่ได้มาอีกอ่ะ
อ่าใช่
ที่มา ผมมาแต่ว่าผมโดนดูข้างล่างรอรอผลตรวจสาม
เออนั่นอ่ะใช่ใช่
เรา
สี่
ใช่
บนตรวจเพราะว่า
ชั่วโมง
เพราะว่า
มาสิบโมงแต่ว่าผลตรวจมาบ่ายสอง
ก็เลยต้องรอ
เออใช่ใช่
เลยนั่งอยู่ข้างล่างแต่คุยกับคุณตุ๊กกี้บอย
เออ คุยคุยบ่อยคุยบ่อยมีอะไร
เอาเออ
คุยคุยกันตลอดคุณตุ๊กกี้โทรมาตลอด
ก็คุยกัน คุยกันตลอดไม่ลืมแหละเนาะ
เวลามึงไม่กดไลค์ไอจีเขาเงี้ยเขาก็จะโทรมาหากูตลอดแหละ
ตามเลยเหรอ
ก้าวเป็นไรวะมึงกดไลค์ไอจีพี่เลย
ตามตามไลฟ์
ตามตามตามเขากูไปตามมึงไง
คือคนในบรรดาคนเป็นพันเป็นหมื่นคนเนี่ยเขาไม่สนใจเขาจะเอาไลค์จากพี่
ก็คือถ้าเกิดพวกเราไม่เป็นไรเขาเนี่ยเขาก็จะโทรมาแล้วไอ้ไอ้พักนี้ไอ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 ้ก้อยเป็นไงวะไม่มาไล่พี่เลยกูก็ต้องตามไปไล่เขาอะ
ความผิดพี่เหรอ
เออ
เอาคนมันคิดถึงอ่ะ เออ ได้ความรักแล้วลืมลืมไหม
อยากได้เนี่ยไอ้ผงซักฟอกตุ๊กกี้อะ
ว้ายคนลุกมากเอา
ผงซักฟอกตุ๊กกี้อะเออผงซักฟอกตุ๊กกี้มาหน่อยดิ
มึงนี่อยู่เป็นจริงนะ
แล้วก็ไอ้นี่ลูกอมครูเป็นสีอะ
เอ้ยอยู่เป็น
แล้วก็ไอ้นี่
เก้านะครบได้ไหม
แล้วก็ปลาร้าหม่ำ
ครับ
ไม่ได้
เฮ้ย
ไปซื้อกับพี่หม่ำดิเออเก้าคนแบบนี้ครบได้ไหม
แต่ว่า ครบได้ครับครบได้ครับ
ได้กี่วัน
ก็ลูกอมปูเป็นสีมีสองรสนะครับ นี่
อุ้ย
แพ็คละยี่สิบบาท นี่
เอ้
มีขายที่เซเว่นอีเลเว่น
ย โอ้
กินแล้วเปรี้ยวสปูดสปาร์ตเฮ้ย
โอ้ ย กูยอม ให้ให้